สวัสดีครับ ผมเคนนะครับผมจาก Channel Ken Bluesman นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆกันอยู่ในช่วงคอมซ่อมได้นะครับผม วันนี้นะครับผมมีไอเดียดีๆ ทริคดีๆครับ มาแชร์ให้เพื่อนๆกันนะครับ ก็สมมุตินะครับว่าตัวรับสัญญาณ ไวไฟ นะครับผมที่เพื่อนๆใช้กับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือโน้ตบุ๊กเสียนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงแบบว่าแก้ปัญหานี้ด้วยวิธีการที่ว่าเพื่อนๆอาจจะเอาโน้ตบุ๊กไปซ่อมที่ห้าง หรือซ่อมที่ร้านซ่อมต่างๆนะครับ ตามที่พี่เพื่อนๆรู้จักหรือว่าในกรณีที่เป็นแบบว่าตัว USB WiFi นะครับ เพื่อนๆอาจจะเอาไปซื้อตัวใหม่มาใส่นะครับ ซื้อตัวใหม่มาใช้นะครับ ในช่วงเวลาอย่างนี้นะครับผมก็คือเราอยากจะประหยัดตังค์มากที่สุดนะที่ทำได้นะครับผมผมเลยมีไอเดียนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมจะนำสิ่งที่ใกล้ตัวเพื่อนๆที่สุดนะครับ มีทุกคนแน่ๆ เอามาทำเป็นตัวรับสัญญาณ ไวไฟ ให้กับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือโน้ตบุ๊กนะ โอเคครับ อยากรู้ใช่ไหมว่าผมเอาอะไรมารับสัญญาณ ไวไฟ นะครับ และอะไรที่มีทุกคนอยู่แล้วในมือนะครับ มาผมเฉลยเลยครับผม นี่ครับผม มือถือ Android นะครับผม แล้วก็สายชาร์จนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนน่ะต้องมีมือถือกับสายชาร์จแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับ เรามาดูครับว่าเราจะทำยังไงให้มือถือ Android แล้วก็สายชาร์จอันนี้กลายเป็นตัวรับสัญญาณ ไวไฟ ได้นะครับ ถ้าอยากรับชมแล้วไปชมกันเลยครับผมก็นะครับวิธีการทำก็ประมาณนี้นะครับผมเริ่มต้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่รูปเฟืองนะครับด้านบนตรงนี้นะครับ รูปเฟืองนะครับผมแล้วก็กดปุ๊บเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมาในหมวดการตั้งค่านะครับผมทีนี้ครับให้เพื่อนๆนะครับเลือก ไวไฟ ที่ต้องการครับผม อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ อันนี้คือผมเชื่อมต่อ ไวไฟ ที่บ้านไว้แล้วนะชื่อว่า M Apartment ห้า จี นะครับ ก็เชื่อมเสร็จปั๊บผมก็จะกดกลับมานะครับ back กลับมานะไปที่หน้า setting เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็เข้าไปที่หัวข้อการเชื่อมต่อไร้สายอื่นๆนะครับ เสร็จปั๊บ เห็นไหมครับมันจะมีหัวข้อคำว่าปล่อยสัญญาณผ่าน USB นะครับผม ทีนี้นะครับขั้นตอนนี้นะฮะให้เพื่อนๆนะครับนำสายชาร์จนะครับดีครับเสียบที่ตัวมือถือนะ และอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็ไปเสียบที่ตัวคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับเป็น USB นะ หน้าเครื่องหลังเครื่องก็ได้นะครับ แล้วเราก็นะครับ มากดคำว่าปล่อยสัญญาณผ่าน USB นะครับผม พอเรากดคำว่าปล่อยสัญญาณผ่าน USB ปั๊บนะครับ คอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ จะมีรูปคอมพิวเตอร์แบบต่อเน็ตได้ใช้งานได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเข้าอินเทอร์เน็ตกันนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้จริงไหมนะครับ นี่หน้า Google นะครับผม อ่าปึ๊บ
เมื่อพาถือค้อนมาที่สกายวอล์ค
เห็นไหมครับ ก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ตามตามขั้นตอนที่ผมแจ้งได้เลยนะครับผม ก็จบไปนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวรับ ไวไฟ โดยวิธีการใช้มือถือ Android ของเพื่อนๆ แล้วก็สายชาร์จในการที่จะรับสัญญาณ ไวไฟ นะครับผม พูดง่ายๆว่ามือถือที่เพื่อนๆใช้เนี่ยรับเน็ตมาได้ และสามารถส่งไปให้กับคอมพิวเตอร์ได้ผ่านสายชาร์จของเพื่อนๆเองนี่แหละครับ แต่นี่ผมมีข้อแนะนำนะครับว่าถ้าเพื่อนๆใช้ระบบ ไวไฟ นะครับ พูดง่ายๆคือใช้มือถือรับ ไวไฟ และใช้สาย USB ต่อไปที่คอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับผมก็คือรับสัญญาณ ไวไฟ มาโดยตรงนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆนะครับ ใช้เป็นสัญญาณ สี่จี นะครับผม อีกวิธีนึงครับผมก็คือว่า ถ้าเพื่อนๆไม่เปิด ไวไฟ จากเครื่องมือถือของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้มือถือปล่อย สี่จี นะครับผม แล้วก็สามารถ ส่งสัญญาณเนี้ยไปที่คอมพิวเตอร์ได้เหมือนกันนะครับ ทำให้ คอมพิวเตอร์ของเพื่อนใช้งาน สี่จี ได้นะครับ แนะนำว่าให้เช็คโปรโมชั่นหรือว่า ให้เช็ค Data ของเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าการใช้เน็ต บน พี ซี นะ มันจะใช้เยอะกว่าใช้ในมือถือนะครับผม ซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้โปรโมชั่นที่มันไม่ใช่แบบ Unlimited หรือว่าโปรโมชั่นที่เป็นแบบว่า Data ข้อมูลนะครับผม ผมไม่แนะนำว่าให้ใช้นะ เพราะว่ามันเปลืองข้อมูลมากๆนะครับผม เพราะว่าการใช้งานในคอมพิวเตอร์มันจะใช้ การดึงข้อมูลขนาดใหญ่กว่านะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่เพื่อนๆนำมาใช้ประโยชน์ได้นะ ในบางครั้งที่เพื่อนๆอยากใช้อินเทอร์เน็ตในต่างจังหวัด หรือว่าในบางพื้นที่ที่มันไม่มี ไวไฟ ครับ เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ที่สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็อุปกรณ์เพื่อนๆทุกคนมีอยู่แล้วในมือเนาะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้ง่ายๆนะครับผม แล้วก็สามารถประหยัดงบประมาณได้นะครับ ใช้งานไปก่อนได้นะ ต้องไปซื้อตัวรับสัญญาณ ไวไฟ ในราคาแพงๆนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ให้กับผมนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับผม ยังไงวันนี้นะครับ ผมนะครับเคนนะ จาก Channel Ken Bluesman นั้นอยู่ในช่วงคอมซ่อมได้ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย